สวัสดีะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพดีมีเคล็ดลับกับไหลออนมอนวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตัวเด็ดที่กำลังมาแรงในกลุ่มคนรักสุขภาพและความงามที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะนั่นก็คือ MC c r e t วันนี้เราไปรับชมในรายการได้เลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเราคะ่ะในวันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความสนใจอย่างมากในวงการสุขภาพและความงาม นั่นก็คือ MC e r r t t ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติร้อเซและเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ MC e r r t t เป็นผลิตภัณฑ์ที่พัฒนามาจากสูตรลับของชาวเกาหลีซึ่งได้รับการยอมรับและยกย่องจากองค์การยูเนสโกสำหรับคุณประโยชน์ทางสุขภาพและผิวพรรณที่โดดเด่นเป็นอย่างมาก MC c r e t มีส่วนผสมหลักนั่นก็คือบล็อกบุญจา บ็อกบุญจาหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อของผลเบอรี่สีม่วงเข้มจากเกาหลีซึ่งอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระในระดับสูงช่วยบำรุงทั้งภายในและภายนอกเห็นผลตั้งแต่ผิวพรรณไปจนถึงสุขภาพโดยรวมค่ะช่วงแรกที่ทาน m อ็มซเครดคุณจะรู้สึกได้เลยว่าผิวกระจ่งางใสขึ้นผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นจุดด่างดำดูจางลง และที่สำคัญคือผิวดูอิ่มฟูสุขภาพดีผิวลื่นอย่างเห็นได้ชัดแต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ m อ็มซเยังดีต่อระบบภายในอีกด้วยถ้าเลือดไม่ดีเส้นเลือดอุดตันไขมันในเส้นเลือดมากก็จะนำโรคร้ายมากมายมาสู่ร่างกายไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับเลือดโรคมะเร็งโรคเบาหวานไม่เกรนความดันรวมถึงฝ้าก,กระผิวพันธุ์ที่เสื่อมโทรม และเราอาจต้องหมดเงินเป็นจำนวนมากในการรักษาหรือหากรักษาก็ใช่ว่าจะหายได้ร้อยเปอร์เซนต์ฉะนั้นเราควรดูแลเลือดให้ดีเพราะหากเลือดดีสุขภาพของเราก็จะดีตามไปด้วยจะดีไหมถ้าวันนี้มีนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งที่สามารถดีท็อกเลือดดูแลเลือดได้อย่างตรงจุดเพื่อให้ระบบการทำงานของร่างกายเราสมบูรณ์ที่สำคัญออกฤทธิ์เห็นผลลัพธ์ภายใน5นาที ขอย้ำว่าเพียงแค่5นาทีคุณจะรู้สึกถึงการทำงานของผลิตภัณฑ์นี้ทันทีเมื่อทานแล้วอาจจะเกิดอาการแดงและร้อนตามร่างกายนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าร่างกายกำลังขับสารพิษออกมาและจุดที่มีสารพิษตกค้างซึ่งอาจเกิดอาการคันเล็กน้อยอาการต่างๆจะเกิดขึ้นแตกต่างกันเฉพาะบุคคลและจะหายไปภายใน30นาทีพร้อมรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่กล่าวมานี้มีชื่อว่า MC c r e t กว่าจะมาเป็น MC c r e t นวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากเกาหลีเราได้ผสมผสานนวัตกรรมจากยุโรปและอเมริกาทำให้เกิดความลงตัวที่สมบูรณ์แบบบนความเหมือนที่แตกต่างวิธีทานผลิตภัณฑ์ MC c r e t ซึ่งผลิตภัณฑ์มาในรูปแบบซองเพียงฉีกชงดื่ม สำหรับผู้เริ่มทานและร่างกายปกติแนะนำให้ทานครึ่งซองโดยเทลงในน้ำครึ่งแก้ว m s e c r e t มีกลิ่นหอมของเบอร์รี่อร่อยทานง่ายภายในหนึ่งกล่องคุณจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพผิวพรรณและใบหน้าของคุณกลับมาอ่อนเยาว์ด้วยนวัตกรรมดูแลเลือดของ m s e c r e t ที่จะทำให้เลือดของคุณกลับมาสะอาดอีกครั้งหากท่านชื่นชอบคลิปนี้กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์0813603989หรือทักไลน์ k u n y i n g m a l i d u a n หรือดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ y i n g 2 5 6 0 com ขอบคุณค่ะ